สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ วันนี้นะครับพามาดูกาลักน้ำนะครับ แต่เป็นกาลักน้ำที่ระดับใกล้เคียงกับที่ดูดนะครับ ใกล้กับสระนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามมานะครับว่า ทำเหมือนผมทุกอย่างเลยนะครับ ในคลิปนะครับ ก็คือแต่ทำไมน้ำมันดูดไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าระดับพื้นที่มันอาจจะเท่ากันนะครับ หรือใกล้เคียงกัน ทีเนี้ยถ้ามันดูดได้นะครับ ในกรณีที่มีน้ำผ่านเข้าตลอดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กดกระดิ่งและที่สำคัญนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ เป็นเนินขึ้นไปนะครับ ตรงนู้นจะสูงนะครับ อ่า แล้วทีเนี้ยระดับถนนนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยน้ำคือน้ำออกนะครับ ฝั่งนี้คือที่ดูดน้ำนะครับ มีสระอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าระดับต่างกันมากไหม นี่นะครับ ระดับของสระนะครับ ระดับของสระฝั่งนู้นนะครับ น้ำอยู่แค่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ลอดถนนมานะครับ อ่า นี่นะครับ ลอดถนนมา มาออกฝั่งนี้นะครับ น้ำฝั่งเนี้ย ก็มีการไหล แต่ไม่รู้ว่าต่อเนื่องหรือเปล่า ก็ทีนี้นะครับ เราจะมาดูปลายท่อกัน ว่า นี่นะครับ ท่อจะอยู่นี่นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ การที่จะดึงน้ำในระดับที่ไม่ต่างกันมาก ให้ลงเร็วนะครับ ให้ลงเร็วๆนะครับ มีเทคนิคยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนให้ดูนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นระดับน้ำกันนะครับ ว่าจุดนี้มันเป็นยังไง ระดับน้ำตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นในลักษณะที่ อ่า ลงคลองตรงนี้นะครับ ลงท่อนะครับ แล้วก็ลอดใต้ถนนไปนะครับ อ่า มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งน้ำในสระนี้นะครับ คันสระนะครับ สูงกว่าฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าว่าไปแล้วเนี่ย คันสระฝั่งนี้นะครับ คันฝั่งเนี้ย สูงกว่าตรงนู้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูจากระดับถนนนะ อ่า เห็นรถอยู่ใช่ไหม นี่นะครับ ตรงเนี้ยสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ด้วยระดับนะครับ แล้วทีนี้นะครับ จะทำยังไงให้น้ำที่มีระดับไม่ต่างกันมากขนาดนี้นะครับ สามารถที่จะ ไหลไปได้นะครับ จุดนี้นะครับเป็นการดูดน้ำที่ไม่ได้ยากได้เย็นแสนเข็ญอะไรเลยนะครับ แต่นะครับเทคนิคสำคัญนะครับของสระนี้ของบ่อนี้นะครับ ก็คือ บ่อนี้เนี่ยนะครับ คาดว่าน่าจะมีน้ำเข้านะครับ เข้ามาหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆนะครับ เข้ามาเติมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการที่ดูดน้ำเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่พร่องนะครับ ถ้าไม่พร่องเนี่ยเราสามารถยกท่อให้สูงขึ้นมาต่ำกว่าผิวน้ำได้มากนะครับ ก็คือให้ต่ำกว่าผิวน้ำสักประมาณศอกนึงนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็คือ นู่นนะครับ จะมีรูรูน้ำเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ เท่าที่ผมได้สังเกตดูแล้วนะครับว่า มีไหมทำไมน้ำไม่พร่องเลยนะครับสระนี้ผมสังเกตดูหลายครั้งแล้วนะครับ ก็น้ำไม่พร่องนะครับ ดูดไปก็ไม่พร่องนะครับ ก็เป็นนั้นว่านะครับ มีน้ำเข้ามาหมุนเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะดูดน้ำในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ มีระดับน้ำที่ไม่ต่างกันมากนะครับ ระดับพื้นที่ของที่เราจะดูดนะครับ กับที่เราปล่อยเนี่ยไม่ได้ต่างระดับกันเยอะนะครับ ก็ดูไว้นะครับ ก็คือ หัวใจสำคัญจะต้องมีน้ำหมุนเวียน ถ้าไม่มีน้ำเข้ามาหมุนเวียนนะครับ มันจะเท่ากับว่าเราดูดน้ำออกจากสระไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันจะลดลงลดลงจนใกล้ๆปากท่อที่เราดูดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ท่อที่เราดูดนะครับ อ่า พอมันใกล้มากๆเนี่ยมันจะไม่มีแรงดูดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าระดับน้ำมันต่ำลงนะครับ มันจะไม่มีแรงที่ จะดูดไปใช้งานละระดับมันใกล้กันขนาดน้ำในคลองนะครับ ที่ผมทำในไร่ผมเนี่ย คลองด้านหลังนะครับ ขนาดสูงขนาดนั้นชันมากเลยนะครับ ก็ไม่มีแรงนะครับที่จะดูดนะครับ ถ้าระดับผิวน้ำเนี่ยมันใกล้ๆกับปากท่อที่ดูดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะครับ ที่จะฝากไว้ให้ชมกัน ทีนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็ บอกนะครับว่าจุดจุดนี้จะทำยังไงให้น้ำมันแรงขึ้นนะครับ ถ้าระดับใกล้กันเนี่ย หนึ่งนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพื้นที่พื้นดินตรงนี้เนี่ย มันสูงอยู่แล้วนะครับ เป็นขอบสระนะครับ มันสูงอยู่แล้ว ในเมื่อมันสูงนะครับทำยังไงนะครับ สูงกว่าฝั่งนู้นอยู่แล้วนะ จุดที่น้ำออกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องตั้งตั้งท่อแบบนี้นะครับ หรือเอาไม้มาค้ำยันแบบนี้นะครับ ไม่มีความจำเป็นนะครับ อ่า เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า จุดนี้มันสูงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราค้ำแบบนี้แรงดูดจากตรงนี้นะครับ มันจะดูด ใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ใช้แรงลมด้านท้ายนะครับ เพราะระดับไม่ต่างกันมาก ควรที่จะลดนะครับ เจ้าตัวนี้ลงนะครับ ไม่งั้นถ้าอยากจะค้ำนะครับ ก็เอาไว้สักคืบเดียวก็พอนะครับ อ่า แค่ให้ให้เข้าระดับดินตรงนี้ เพราะตรงนี้มันจะต่ำกว่าใช่ไหม ให้มันเท่าระดับเนี้ยนะครับ ก็พอแล้ว เพราะว่าปลายสายเนี่ยมันมันต่ำกว่า นะครับ สอง ในการที่จะดูดใช่ไหม เราพอเราวางตัวนี้ลงปุ๊บเนี่ย เรามาดูตัวนี้นะครับ ท่อตัวเนี้ยนะครับ ที่ที่ลงน้ำเนี่ยนะ ก็คือทำ วางท่อใหม่นะครับ ท่อนี้ยาวไป ท่อนี้น่าจะจิ้มลงไปนู่นนะครับ คือถ้าระดับที่ดูดตรงเนี้ยปลายท่อมันลงลึกอ่ะ มันก็จะเท่ากับว่าจุดนู้นนะครับ ที่น้ำออกเนี่ยเท่ากันไม่ต่างกันมาก ทีเนี้ยแรงดูดมันจะน้อยนะครับ คือความการใช้แรงดึงดูดนะครับ แรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องมีพื้นที่ที่ต่างกัน ต่างกันในที่นี้ก็คือจุดที่ดูดกับจุดที่ปล่อยจะต้องต่างกันนะครับ แต่ถ้าระดับเท่ากันเนี่ยมันจะไม่ดูด งงใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง มาผมจะเขียนให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะ ไม่เข้าใจกันอีกนะ โอเค มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ระดับเนี่ยนะครับ ระดับ ระดับนะก็คือควรที่จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้ขอบสระนะครับ อันนี้ขอบสระนะครับอันนี้ขอบสระสมมุติว่าเป็นขอบสระ อ่า ทีเนี้ยนะครับมันจะต้อง เฉียงนะครับก็คือสมมุติว่าอันนี้อันนี้ที่ดูดอยู่นะครับนี่คือท่อ นี่คือท่อดูดลงมานะครับ อันเนี้ยถ้าตรงนี้นะครับคือจุดที่ดูดนี่นะ นี่คือจุดที่ดูดนะครับนี่คือจุดที่ดูดนี่คือท่อนะครับแล้วตรงเนี้ยที่น้ำออกเนี่ย มันดันมันดันไม่ต่างกันนะครับเจ้าสองจุดเนี่ย มันระดับเสมอกันเนี่ยน้ำไม่ออกนะครับ ต่อให้ตรงเนี้ยสูงกว่านะครับก็ไม่ออกถ้ากดหัวให้มันเท่ากันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเพิ่มตัวเนี้ย ปลายท่อที่ดูดเนี่ยให้สูงกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยพอดูดสูงกว่าเนี่ยมันจะลงไปหาต่ำกว่าได้ง่ายกว่าแรงกว่านะครับอันเนี้ยคือสิ่งที่ควรแก้ไข ถ้าใครที่ทำแบบนี้อยู่นะในระดับแบบนี้นะครับจะได้อ่านออกนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่จะมาแก้เกม ในการทำกาลักน้ำให้มีแรงดูดมากขึ้นนะครับก็คือทำให้หัวท่อเนี่ยมันตื้นขึ้นนะครับลงน้ำต่ำกว่าผิวน้ำอ่ะแค่ศอกเดียวนะครับในคำว่าตื้นนี้นะครับก็คือต่ำกว่าผิวน้ำศอกเดียว แล้วทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง ท่อกาลักน้ำนะครับท่อตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะครับที่เขาทำไว้ก็คือมีหัวตรงนี้นะครับเป็นเกลียวนะครับเปิดได้นะครับอ่า ตรงนี้เปิดได้เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะกรอกน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฝั่งนู้นนะครับจะต้องมีวาล์วปิดเปิดนะครับปิดไว้นะครับปิดตรงนู้นไว้ปุ๊บมากรอกน้ำใส่ตรงนี้ให้เต็มนะครับอ่ามากรอกใส่ตรงนี้ให้เต็มนะครับพอกรอกเต็มจนมันเออมาถึงนี่นะครับสมมุตินะเออมาถึงนี่ละ เราก็ปิดวาล์วตัวนี้นะครับแล้วเราก็ไปเปิดตรงนู้นพอเปิดตรงนู้นเนี่ยแรงดูดนะครับความความที่มันต่ำกว่านะครับแรงโน้มถ่วงเนี่ย บวกกับสุญญากาศนะครับในท่อตรงนี้นะครับมันก็จะดูดไป ปื๊ดไปนะครับอ่าทีเนี้ยน้ำก็จะตามไป ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า น้ำในนี้ผ่านเข้าเท่าไหร่นะครับน้ำในสระนี้นะครับถ้าจะใช้ท่อสองนิ้วแบบนี้นะครับน้ำที่เข้ามาระดับนี้ก็โอเคแต่ถ้าเป็นท่อสามนิ้วน้ำลงเร็วเกินนะครับน้ำเข้าเข้าสระไม่ทันเนี่ย มีปัญหานะครับก็คือจะต้องรอน้ำใหม่เนี่ยก็คือเข้าน้ำเข้าน้ำออกมันไม่สมดุลกันนะครับมันจะมีปัญหาถ้าสระแค่นี้น้ำเข้าไม่เยอะนะครับใช้สองนิ้วก็โอเคแต่ถ้าสระใหญ่นะครับหรือมีน้ำผ่านเข้าตลอดเวลาเล่นสามนิ้วท่อสามนิ้วก็เอาอยู่นะครับอ่า อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆเกร็ดน้อยๆนะครับและ นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับ กดแล้วนะครับกดติดตามกดกระดิ่งที่สำคัญนั่งดูโฆษณาให้ด้วยจะได้มีรายรับบ้างนะครับ มาเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปและที่สำคัญนะครับอย่าดูแค่คลิปนี้เป็นคลิปเดียวนะครับให้เข้าไปในช่องแล้วดูใน playlist กาลักน้ำนะครับคุณศึกษาตั้งแต่ คลิปแรกนะครับ อี พี แรกนะครับ กาลักน้ำ อี พี แรก อี พี หนึ่ง จน อี พี สุดท้ายคุณจะเข้าใจทั้งหมด แต่ถ้าดูแค่คลิปเดียวนะครับ แล้วก็ตัดสินเนี่ย หรือเอามาประมวลเป็นความรู้มันประมวลไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมทำตามเหตุการณ์ทำตาม อ่าสภาวะปัญหาแต่ละแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปไว้นะครับ เพราะฉะนั้นควรศึกษาทั้งหมด และที่สำคัญ เวลาจะศึกษาเนี่ย ก็ล้างสมองก่อน นะครับ ล้างสมองให้โล่งๆก่อนคือ ไม่มีงานไม่มีการไม่มีอะไรละค่อยศึกษานะครับ เพราะว่าของพวกนี้ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยมันหนักหัวนะครับ ความรู้พวกนี้มันหนักหัว ค่อยๆดูทีละคลิปไล่เอานะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องระดับน้ำเพราะผมก็เอาลงมาให้แล้วนะ เรื่องของความต่างกันนะครับ ระดับน้ำเรื่องของการใช้ท่อ อ่าจุดโหว่ต่างๆนะครับ ผมให้เทคนิคไว้หมดละกลเม็ดเคล็ดลับนะครับ ก็ตามที่ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่ทำหรือมีพื้นที่ที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ผม เอาใจ เอฟ ซี แล้วนะ ผมตอบให้แล้วนะครับ และสำหรับใครๆหลาย ๆ ท่านที่อยากจะใช้น้ำนะครับ ไปแล้วจ้ะ กดติดตามด้วยนะ ดูโฆษณาด้วย